สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้า คลิปนี้ถ่ายลงไว้วันเสาร์ที่ สิบเก้า สิงหาคมนะคะ จัดส่งให้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะจ๊ะ แพ็คแบบตะกร้า ส่งไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส ให้นะ ขอคนรอได้นะจ๊ะ จัดส่งวันจันทร์ของจะถึงมือลูกค้าประมาณอังคารพุธประมาณนี้นะคะ วันนี้จะเป็นไม้จัดเซตนะคะ ให้อยู่ที่เซตละ สองร้อยสามสิบ บาทเช่นเคยนะจ๊ะ จัดส่งฟรีมีปลายทางนะคะ สองร้อยสามสิบ เซตละ สองร้อยสามสิบ จะมีไม้ทั้งหมด สี่ ต้นใน หนึ่ง เซตนะคะ เป็นไม้กระถาง สี่ นิ้วนะ เอ่อ มีทั้งหมด สิบ เซตนะคะ หมดแล้วหมดเลยไม่มีจัดเพิ่มนะคะ ลูกไม้ เอ้ย ลูกค้าจะได้หน้าไม้ตามเซตที่เห็นนี้เลยนะคะ ตรงปกทุกเซตนะจ๊ะ สนใจเซตไหนสามารถโทรหาแม่ค้าได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด เบอร์นี้โทรได้แล้วก็แอดไลน์ได้นะคะ หรือใครจะสแกน คิว อาร์ Code มุมนี้ก็ได้ เป็น คิว อาร์ Code หน้าแชทไลน์ของแม่ค้าเองนะคะ กดสแกนปุ๊บ ก็จะเด้งไปที่หน้าแชทไลน์ กดส่งสติกเกอร์ทักทายกันไว้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้ากดเพิ่มเพื่อนกลับไปเนาะแล้วก็ลูกค้าใหม่ถ้าบังเอิญแวะเวียนผ่านเข้ามาชมนะจ๊ะ ฝากกดติดตามช่องของแม่ค้าไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไม้ไม่ถูกใจไม่เป็นไร เผื่อคราวหน้าคราวไหนนะคะ มีไม้ถูกใจเป็นไม้ที่เรากำลังตามหาพอดีนะคะ จะได้ทักหากันทัน แล้วก็จะได้เห็นคลิปไวขึ้น ระบบมันจะได้แจ้งเตือนไวขึ้นนะคะ แม่ค้าพยายามสรรหาไม้หลากหลาย หลากหลายหน้านะคะ ไม้ตัวเก่าตัวใหม่ตัวเป็นกระแสนะคะก็จะพยายามหามาให้ลูกค้าได้เลือกหาได้สะสมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นไม้จัดเซตนะคะ เซตละ สองร้อยสามสิบ บาทเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในแต่ละเซตจะมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่เซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่งตัวนี้จะมีชื่อว่าเฮงเฮงนะคะ ใบกลมนะคะ มีชื่อว่าเฮงเฮงให้ไปหนึ่งต้นนะจ๊ะ อันนี้เป็นเศรษฐีพันล้านนะคะ ให้ไปด้วยอีกหนึ่งต้น ตัวนี้เป็นสีคุณปื้มนะคะ สีคุณปื้มเขาจะออกเป็นพื้นอมเขียวนิดๆ ไม่แน่ใจจะออกเป็นแผลงหรือเปล่า แต่เขาก็มีความป้ายแบบนี้นะคะ สีคุณปื้มให้ไปหนึ่งต้น อันนี้เป็นสมบัติสยามนะคะ แต่เขายังไม่ป้ายนะคะ ให้ไปด้วยอีกหนึ่งต้นจ้ะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หนึ่งนะคะ สะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ ปลายทางก็ไม่มีบวกเพิ่ม เป็นราคานี้เลยนะคะ สะดวกแบบไหนแจ้งกันได้นะ ต่อมาค่ะ เซตที่สองนะคะ ก็จะมีเป็นมงคลปฐมค่ะ หนึ่งต้น เอ อันนี้ไม่ใช่มงคล อันนี้จะจะเป็นเศรษฐีหมื่นล้านนะคะ เศรษฐีหมื่นล้านหนึ่งต้นนะคะ อันนี้เป็นสมบัติสยามนะคะ ยังไม่ป้ายให้ไปอีกหนึ่งต้น นางรักสดเทวีแดงนะคะ พยายามเหมือนจะป้าย แต่ยังไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ แต่ผ่ามาจากแม่ป้ายนะ ให้ไปด้วยอีกหนึ่งต้นค่ะ แล้วก็จะมีเป็นอ่า ชายชลนะคะ ป้ายแดงมาแล้วอีกหนึ่งต้นนะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สองค่ะ ต่อมาเซตที่สามนะคะ เซตที่สามจะมีเป็น ราชสีห์เมืองนนท์นะคะ หนึ่งต้น ตัวนี้เป็นทรัพย์พูนผลนะ ติดด่างมาประมาณนี้นะคะ หนึ่งต้น เมืองเกาะเกร็ดค่ะ ด่างมาประมาณนี้ หนึ่งต้น แล้วก็จะมีเป็น เอ่อ ด่างเกยชัยนะคะ เป็นหน้าแผลงนะ ออกด่างเปอะๆเขียวๆแบบนี้นะจ๊ะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สามค่ะ ต่อมาเซตที่สี่นะคะ ก็จะมีเป็น ทรัพย์พูนผลนะคะ อันนี้ใบใหม่ เดี๋ยวรอสีเขารอใบเขากลางสนิทและสีแห้งดีนะ นี้ติดด่างแล้วนะคะ ทรัพย์พูนผลหนึ่งต้น ตัวนี้เป็นยอดมงกุฎนะคะ ใบนี้ออกติดด่างเหลืองๆด้วย ให้ไปด้วยอีกหนึ่งต้นนะคะ เทพเทวฤทธิ์จ้ะ หนึ่งต้น แล้วก็จะมีเป็นเศรษฐีพันล้านนะคะ มีเชื้อด่างอีกหนึ่งต้นนะคะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สี่จ้า ต่อมาเซตที่ห้านะคะ ก็จะมีเป็นยอดมงกุฎ ติดด่างแล้วนะคะ หนึ่งต้นให้ไปด้วย ตัวนี้เป็นนารีบุรพานะคะ ยังไม่ป้าย หนึ่งต้น อันนี้เป็นเพชรสุวรรณโชตินะคะ ติดด่างมาแล้วหนึ่งต้น นางรักสดเทวีแดงนะคะ ยังไม่ป้ายนะคะ อีกหนึ่งต้นจ้า สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ห้านะคะ ไม้บางต้นมันล้นกระถางสี่แล้วนะคะ สามารถไปอัพขึ้นไซส์กระถางหกกระถางแปด แล้วแต่ดุลพินิจของลูกค้าได้เลยนะ ต่อมานะคะ เซตที่หก เซตที่หกจะมีเป็นมณีล้อมเพชรแผลงนะคะ มณีล้อมเพชรแผลงแต่ยังไม่ไม่ไม่เปิดด่าง นะคะ แต่มีเชื้อด่างผ่ามาจากแม่ด่างเนี่ยเห็นใบนี้ก็ยังเหมือนจะเริ่มเริ่มสะกิดสะกิดแบบนี้จ้ะ เอาไปขยายไซส์กระถางเนาะ มันชอบด่างตอนใบแก่ตอนเริ่มมีหัวนะคะ อย่างน้อยต้องมีติดบ้างแหละนะคะ ให้ให้ไปลุ้นด้วยหนึ่งต้น ส่วนอันนี้เป็นพรหมพิมานมันขึ้นคู่กับ น่าจะเป็นมหาชัยแผงนะคะ ก็ให้ไปเป็น กอทั้งอย่างนี้เลยเนาะ อีกหนึ่งกระถางนะคะ อันนี้เป็นเทพอักษรานะคะ บอนกาบ แล้วก็จะมีเป็นกำเนิดทรัพย์นะคะ ให้ไปด้วยอีกหนึ่งต้น สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หกค่ะ ต่อมาเซตที่เจ็ดนะคะ เซตที่เจ็ดจะมีเป็นมัน เอ่อ เพชรเจ็ดสี นะคะ เปิดด่างประมาณนี้หนึ่งต้น ตัวนี้ฉัตรทินกรนะคะ หนึ่งต้น หลวงปู่สิทธิ์ค่ะ หนึ่งต้นนะคะ แล้วก็วิมานดินนะคะ ให้ไปอีกหนึ่งต้น สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เจ็ดนะจ๊ะ ต่อมาเซตที่แปดค่ะ เซตที่แปดก็จะมีเป็นบอนใบกลมหน้าเปิดแบบนี้ชื่อว่าเฮงเฮงนะคะ หนึ่งต้น ตัวนี้สีคุณปลื้มค่ะ ออกแผงนิดๆแต่ป้ายนะคะ หนึ่งต้น เพชรเจ็ดสีนะคะ หลอดใหม่มีความติดด่างเหลืองมาด้วยอีกหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นชายชล ชายชลป้ายแดง หลอดใหม่แดงนะ หลอดใหม่แปลดมาเลยนะคะ อีกหนึ่งต้นนะคะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่แปดค่ะ ต่อมาเซตที่เก้า เซตที่เก้าก็จะมีเป็นราชสีห์เมืองนนท์นะคะ หนึ่งต้น พรหมพิมานหนึ่งต้นค่ะ เทพอักษรานะคะ หนึ่งต้น แล้วก็จะมีเป็นธาตุบางแก้วนะคะ อีกหนึ่งต้นจ้า สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เก้านะคะ ต่อมาเซตที่สิบนะคะ เซตที่สิบก็จะมีเป็นเทพเทวฤทธิ์นะคะ เป็นตัวด่างน้อย ป้ายน้อยนะคะ ให้ไปหนึ่งต้น นางรากสดเทวีแดงนะคะ หนึ่งต้น บอนใบกลมค่ะ เฮงเฮงหนึ่งต้น แล้วก็เป็นสุดปรารถนานะคะ อีกหนึ่งต้น สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบนะคะ เรียบร้อยครบจบทั้งสิบเซตนะจ๊ะ สนใจเซตไหน โทรหาแม่ค้าได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด แจ้งแม่ค้าด้วยว่าดูมาจากไม้จัดเซตครั้งที่จุดๆๆรับเซตที่เท่าไหร่นะคะ สำรองเซตในใจมาให้แม่ค้าอีกสักหนึ่งเซตเนาะ บางท่านมุ่งมั่นมากเลยมาเซตเดียวเลยนะคะ บางทีลูกค้าใจตรงกันนะคะ มีลูกค้าท่านอื่นรับไปแล้วเซตที่เราต้องการเผื่อจะได้มีสำรองไว้อีกเซตหนึ่งเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาย้อนกลับไปดูใหม่นะคะ ยังไงก็ทดไว้ในใจสักคนละสองเซตก็ได้เนาะ เผื่อเซตที่เราต้องการอันดับที่หนึ่งหมดไปก็ยังมีสำรองอันดับที่สองแจ้งแม่ค้าได้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะมีคลิปประมาณนี้นะคะ เช่นเคยจ้า มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ